เอาละครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กลับมาอีกแล้วกับคลิปที่ 3 ของซีรีส์เรากับซีรีส์กำจัดผู้แข็งแกร่งในซีรีส์ต้องย้ำอีกครั้งว่าซีรีส์ชื่อของเรานั้นอาจจะดูเหยและห่วยไปหน่อย แต่ว่าผมบอกเลยว่าการปะทะดาบกับเหล่าบอสทั้งหลายในเกม SEKIRO เนี่ยมันไม่เหยและมันเดือดมากๆดังนั้นทุกคนไปลองดูกันว่าผมมีวิธีในการรับมือหรือว่าจัดการกับบอสตัวที่ 3 อย่างอาชินะ อาชินะเก็นอิจิโร่ยังไงนะครับผมมันคือบอสที่อยู่ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะก็เรียกได้ว่าเป็นบอสที่สอบช่วงกลางภาคยังไม่สอบปลายภาคทีเพราะว่าตัวที่สอบปลายภาคเนี่ยยังมีโหดๆหลังกว่านี้อีกเยอะเลยก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมมีวิธีในการรับมือกับอาชินะเก็นอิจิโร่ยังไงบ้างนะครับกับบอสตัวนี้ที่มี3 phase บอกเลยว่าต้องเน้นการ parry เหมือนกันเกมนี้คือต้อง parry จริงครับไม่ parry สู้คือยากเลยนะก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสู้กับมันยังไงแล้วก็มีแนวทางในการเล่นยังไงบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เอาละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้จะมาเจอกับบอสตัวที่ 3 ของซีรีส์เรานั่นก็คือ ท่านเก็นเอจิโร่นั่นเองนะฮะเก็นอิจิโร่เป็น boss fight ตัวที่ 3 ของซีรีส์เราเพราะว่ามันก็เป็น boss fight ตัวหนึ่งที่มันอยู่ในช่วง ต้นเกมถึงกลางเกมนะครับเรียกได้ว่าเป็นการสอบกลางภาคยังไม่ถึงปลายภาคทีหนึ่งเพราะเดี๋ยวบอสตัวท้ายเนี่ยมันจะยากกับพวกนี้นั่นเองนะบอสอย่างโอนิเกียวบุป้าโอโจเกนอิจิโร่เนี่ยมันเป็นบอสที่แบบว่าเราพอผ่านได้ง่ายอยู่แต่ว่าบอสตัวหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มชั้นเชิงเยอะแล้วนะฮะโดยที่ boss fight ตัวนี้ก็ยังคงหลักสูตรเดิมนะครับผมจะบอกก่อนเลยว่าทุก boss fight ในเกม SEKIRO เนี่ยถ้าเราจับ2จุดนี้ได้เราผ่านสบายแน่นอนจุดแรกก็คือจุดที่ว่าเราดูท่าโจมตีของศัตรูออกนะครับพอเราดูท่าออกเรา parry แม่นเนี่ยอันเนี้ยง่ายขึ้นแล้วนะแค่2จุดเนี้ยดูท่าให้ออก parry ให้แม่นคือจะผ่านได้ง่ายขึ้น นะฮะโดยที่ boss fight ตัวนี้นะครับผมจะแนะนำอุปกรณ์เอาไว้ใช้อยู่2อย่างนั่นก็คือ ล่มนะครับเป็นโล่ล่มที่เอาไว้ป้องกันการโจมตีได้แล้วก็เอามาใช้โจมตีสวนกลับได้แล้วก็อีกอันจะเป็นอันนี้เป็นอีกาเท่านะครับที่เอาไว้ทำการหายตัวหลบการโจมตีนั่นเองอันนี้เดี๋ยวเก็บไปใช้ใน phase 2 phase ที่ว่าเกนอิจิโร่มันจะใช้สายฟ้าทำ damage ใส่เรานะครับเราสามารถใช้อุปกรณ์แขนกลตรงเนี้ยเอามาเคาน์เตอร์ได้นะครับ ก็ หมดแล้วสำหรับผมใช้แค่2อย่างนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองในนั่นกันเปลืองยันนะครับส่วนวิชาประจำสำนักนี่ก็ ผมไม่ได้ fix ว่าต้องเอาอะไรไปอย่างเดียวนะคือเอาอะไรไปก็ได้นะครับเพราะหลักๆเนี่ยเราแค่จำการ parry ก็พอเราแค่ตีกับ parry ก็ผ่านได้แหละ อย่างพวกวิชาอย่างเงี้ยเอาอะไรไปก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความถนัดความต้องการของทุกท่านเลยโดยที่ผมจะเอานี้ไปเป็นวิชาลับบาทาของเซมโปจินะครับเพราะว่าท่ามันเท่ดีเดี๋ยวใช้ให้ดูนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก็ขอแค่มี2อย่างนี้จะเล่นง่ายขึ้นหน่อยนะฮะมีล่มไอ้ล่มนี่คือจะเป็นล่มอะไรก็ได้นะล่มของล่มวิญญาณล่มไฟล่มอะไรได้หมดเลยนะครับผมขอแค่ว่ามันเอามาใช้โจมตีกลับได้ก็พอแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ปะทะกับอาชินะเก็นอิจิโร่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับพยายามจำการโจมตีของศัตรูให้ออกแต่ผมจะบอกว่ามีท่าอะไรบ้างนะ คือการไกด์ของผมอ่ะมันจะแบบว่าเน้นเข้าปะทะมากกว่า ก็เลยต้องมาดูกันอ่านเขาจะยิงธนูมาแล้วก็กลิ้งมาฟาดใส่เราหนึ่งครั้งนะครับ เราพยายามจำ ท่าทางของศัตรูเอาไว้ถ้าเราจำได้เราก็เล่นง่ายขึ้นนั่นหมายความว่าเราก็ต้องตายให้บ่อยนะครับทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะตายบ่อยหรือยังไงคุณตายบ่อยแต่ถ้าคุณจำท่าทางได้มากขึ้นเนี่ยมันก็นั่นแหละมันก็ทำให้คุณสามารถแบบพัฒนาขึ้นต่อไปได้ เหมือนเดิมนะครับก็ ที่ผมบอกไปกับบอสตัวหลายๆตัวเลยก็คืออย่าพยายามสแปมปุ่มกดทีละปุ่มดีกว่ายิงธนูเสร็จกลิ้งมาฟาดใส่เราอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าเราควรจะจำเอาไว้ เนี่ยเวลาเราอยู่ห่างนะครับเขายิงธนูเข้ามาใส่เราแล้วก็กระโดดกลิ้งมาเพื่อฟาดดาบใส่เราหนึ่งฮิต อันนี้เข้ามาตีเราเนาะ ยิงธนู ถ้าเราอยู่ระยะห่างไกลเกินไปเนี่ยเขาจะยิงธนูใส่เราเข้ามานะครับเราต้องเข้าไปใกล้ๆยิงมากลิ้งฟาดดาบหนึ่งฮิตประมาณนี้ท่านี้แล้วก็จำได้แล้วหนึ่งท่าใช่ไหม ต่อมาเรามาดูท่าที่แบบว่าเข้ามาชิดบ้างดีกว่า นี่ยิง2ดอกเลยเหรอ ลืม ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ ฟาดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะปาบเคาน์เตอร์ไป ต้องบอกว่าเราจำเป็นต้องมี passive ของไอตัวความสามารถดูให้ถี่ถ้วนด้วยนะ เราต้องไปอัพ skill อันนี้มาครับที่เป็น skill ติดตัวเนี่ยไอ skill ในการเคาน์เตอร์การโจมตีจุดตายเพราะเมื่อกี้เราจะโดนการโจมตีจุดตายเข้ามาเนี่ยถ้าเรามีความสามารถตรงนี้ครับไอดูให้ถี่ถ้วนเนี่ยเราสามารถเคาน์เตอร์ได้มันคือสิ่งสำคัญมากในการเล่นเกมนี้ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับไม่ได้หายากอะไรเลยคุณแค่เล่นช่วงแรกคุณก็สามารถอัพได้แล้วมันอยู่ในช่วงแรกๆเลยเป็นความสามารถติดตัวก็นั่นแหละไปอัพกันได้นะครับ มา กลิ้งมาฟันเป้งตีต่อไปเลยครับผม ตัวนี้คือมันเน้นเข้าปะทะเหมือนกับป้าโอโจ้เลยกระโดดตี พุ่งเข้ามาเป็นโจมตีจุดตายนะครับ คือใน phase แรกเนี่ยเขาจะมีแต่ moveset เดิมๆนะครับแบบว่ากระโดดตีเสร็จปุ๊บก็จะโจมตีจุดตายนะแบบนี้ แบบว่าเข้ามาแทงใส่เราแล้วก็แค่กดปุ่ม O นะครับไปในจังหวะที่ว่าเขากำลังแทงไปแล้วก็กดปุ่ม O เลื่อนไปด้านหน้ามันจะเป็นการเคาน์เตอร์นั่นเอง กลิ้งมาเป้งฟันต่อเป้งนะครับ สังเกตว่าเขาจะมีท่าตวัดดาบ ใส่เราเข้ามาซ้ายขวาแล้วดูท่าทางได้ครับ เฟสแรกก็จะประมาณนี้มีการยิงธนูกิ้งมาฟาดใส่เรานะครับผม แต่มันจะมีอีกท่านึงที่ว่าเป็นท่าลำดาบของเขาอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้เห็นกัน เหมือนเดิม กระโดดแทงแล้วก็พุ่งเข้ามาฟาดนะครับ เนี่ยพอเขาตวัดดาบเข้ามาซ้ายขวาแล้วก็กด parry เตรียมได้เลยอันนี้ท่ายิงธนูโดนเต็มๆ หลบไม่ทันนะครับไอ้ท่ายิงธนูกลางอากาศเมื่อกี้เรา parry ได้นะ
吸引の力か。
เมื่อกี้ผมกดไม่ทัน
ならば幾度でも殺すま。
ลบ โอเค ต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงในการจำจังหวะของ timing ยิงธนูเขานะครับ โอเคอันนี้ท่าลำดาบ ไอ้ท่าเนี่ยครับเราสามารถใช้ล่มมา parry แล้วก็สวนกลับได้นะ ผมชอบใช้ประจำ เอาไว้ parry จังหวะที่เขากำลังงัดดาบ ดอกสุดท้ายมันจะนั่นพอดี นี้ท่าปัดพื้นก็กระโดดเหยียบหัวไปกระโดดทุ่มลงมาแล้วก็เคาน์เตอร์ไปด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ phase แรกไม่มีอะไรมากท่าลำดาบมาอีกแล้ว ท่าลำดาบนี้ผมจะ parry 2รอบแรกก่อนแล้วก็รอใช้ล่มปัดป้องในจังหวะสุดท้ายนะครับจะได้1ฮิตฟรีๆมาอีกแล้วท่านี้ โอ้โหเกือบ เด้งยิงบ่อยมากลบนี่ครับ timing ต้องเป๊ะนิดนึง เราจำ timing ได้ก็นี้แหละพุ่งไปรับประมาณนี้ phase แรกก็อย่างนี้แหละครับไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ตวัดดาบมาและลำดาบ2ครั้งดอกแรกแล้วก็รอ parry จังหวะสุดท้ายแบบนี้นะครับผมแล้วก็ได้ฮิตฟรีๆไป ยังไงกระโดดตี parry เลย <laughs> parry รอเลยท่านี้แม่งกระโดดมา เป้งหนึ่งทีตวัดดาบโอ้ไม่ทันครับเราหลบได้เมื่อกี้ พุ่ง ประมาณนี้แล้วก็ฟันต่อได้เลย นี่แหละน็อกแล้วครับ ไป เรียบร้อย phase แรก คือ phase แรกกับ phase 2เนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า phase 2เขาจะ มีลูกเล่นที่แบบจะเหลี่ยมเรามากขึ้นถ้าเกิดว่าเราโดนท่ากระโดดมากระแทกพื้นอ่ะ มันจะมีเป็นการโจมตีจุดตายแบบรูปแบบใหม่นะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน จากปกติใช่ไหมที่เขาแบบจะกระโดดเข้ามาฟาดเรา แล้วก็ใช้โจมตีจุดตายแบบทิ่มแทงเข้ามาใส่เราตรงๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนการโจมตีจุดตายเป็นการแบบเป็นการตวัดดาบแบบเนี้ยครับเนี่ย คือพอเป็นเฟส2เนี่ยไอ้ท่าโจมตีจุดตายเนี่ยเราต้องกระโดดเหยียบหัวเขานะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปนิดนึงตรงนี้ จะไม่ใช่การพุ่งไปแทงแล้ว ก็เนี่ยปั๊บ อันนี้พุ่งไปแทง ก็จะบอกว่ามันก็มีทั้ง2แบบแหละครับอันนี้ <laughs> เฟส2เขาจะเหลี่ยมนิดนึงมีท่าออกท่ามากมายมากขึ้น มีท่าแบบว่าต้องดูปลายดาบเขาให้ดีอ่ะ ถ้าเราจำ moveset ได้ก็เนี่ยแหละครับสบายแล้ว กินยาแป๊บหนึ่ง นะ จะมีโจมตีจุดตายอยู่2แบบ แทงกับ ปาดเป็นวงกว้างครับ ต้องดูดาบเขาดีๆนี้เขาหมุนดาบแล้วก็กระโดดเหยียบหัวเขาไปเลย ถ้าเขาจะจิ้มเราเมื่อไหร่แล้วก็เหมือนเดิมใช้สูตรเดิมนะครับพุ่งเข้าไปรับดาบเขาซะ นี่ก็เหมือนเดิม ตวัดดาบก็ parry 1 hit parry 1 hit นะครับ อันนี้กระโดดตีใช่ไหม parry รอเลย parry แบบ perfect ยากมากเพราะมันตีรัวๆไง โอเค พุ่ง รับดาบเลยครับผม เปิดท่าจิ้มเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวรับดาบได้เลย ฟันต่อ อันนี้ต้องถอยห่างนะครับเพราะว่าอันตราย ท่าเมื่อกี้ของเขา พุ่ง รับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมาก ถ้าเราได้อัพความสามารถดูวิถีช่วยมันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะมากเลย มันเอาไว้ parry ได้ดีมากครับ ยิงธนูโดนเต็มๆ โอเคกินยาแป๊บหลบ ไปฟันต่อเลยครับ กระโดดมาปั๊บออกท่าอะไรปัดก็เหยียบหัวเขาประมาณนี้ให้ดูเอฟเฟกต์ดาบเขาไว้นะครับจะดูง่ายขึ้น เราต้องเร็วนิดนึงตรงนี้ ไม่งั้นอาจจะดูไม่ทันครับบางทีก็แทงบางทีก็กระโดดนะแล้วแต่จังหวะกันไปแต่ส่วนมากเฟส2เขาจะ ชอบปัดมากกว่า เฟสแรกคือจะมีแค่แทงอย่างเดียวเลยแต่ว่าเฟส2เนี่ยหลังจากเขาทุ่มพื้นเนี่ยเขาจะปัดตลอดเลยนะส่วนใหญ่ อันนี้เฟส3นะครับ จะเปลี่ยนร่างแล้วก็จะมีพลังไฟฟ้าอันนี้ให้เราเตรียมขนนกไว้เลยแล้วก็ใช้จังหวะที่เขาปาสายฟ้ามาพอดีนะครับเราจะได้ทำการ parry ได้นั่นเอง ผมเลยแนะนำว่าให้เอาไอ้ขนนกไอ้นี่มาอีกาเท่าเนี่ยเอาไว้เคาน์เตอร์ในเฟส3ได้ง่ายมากเลยนะครับ อ่ะถ้ากระโดดพุ่งของเขาก็ไปรับดาบเหมือนเดิมจะได้เคาน์เตอร์ฟรีๆเลยง่ายๆนี่ท่าลำดาบนะครับ เดี๋ยวเรารอใช้โล่จังหวะที่สุดท้ายแบบนี้เช่นเคยครับปั๊บ เรียบร้อยมาแล้ว parry แล้วก็เอาคืนไปแบบนี้นะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาอีกาเท่ามาก็ใช้เป็นแบบว่าการกระโดดบล็อกก็ได้นะครับ แล้วก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันอันนี้กระโดดเหยียบหัวเขาดูท่าดาบเขาไว้ ลำดาบมาแล้วครับสูตรเดิมเลยรอใช้ร่มที่สุดท้ายนะครับให้ตรงจังหวะแล้วก็ได้ตีกลับ1ฮิตฟรีๆเห็นปะประมาณนี้ตวัดดาบ โอเค ยังไงต่อ นะถ้าสายฟ้ามายังผมจะได้แบบว่าทำการกระโดดบล็อกกลางอากาศโชว์ แต่ว่าจังหวะต้องเป๊ะนิดนึงนะฮะมาแล้วมาแล้ว นี่ให้เรากระโดดแล้วก็เอาดาบมา parry สายฟ้านะครับแล้วเราค่อยนั่นอีกทีหนึ่ง เราค่อย เขาเรียกว่าเราค่อยปาสายฟ้ากลับอีกทีหนึ่งนะครับเป็นการเด้งสายฟ้ากลับโคตรเท่บอกเลย ธนูมาอีกแล้ว เกือบไปครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย มาแล้ว เฮ้ย ไอ้ไงเราใช้บาทาเซมโปจิจัดการไปเลยโคตรเท่เป่ง แอะ เมื่อกี้ไม่ใช่ท่าโจมตีจุดตายไงจะพุ่งเข้าไปเคาน์เตอร์แต่ลืมไปแม่งไม่ใช่นี่หว่า มันจะเปลี่ยนท่วงท่านิดนึงนะครับไอ phase นี้ แต่ก็ยังคงพื้นฐานเดิมไม่เปลี่ยนแปลง โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเล่นใหม่แบบว่าไม่พูดมากและไม่อธิบายอะไรเยอะเดี๋ยวเล่นแบบว่าเอาที่ผมพูดมาทั้งหมดมารวมกันเลย ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอเล่นเริ่มใหม่ จะได้เห็นแบบเกมเต็มๆว่าไอการที่ผมเอาอีกาเท่ามา parry สายฟ้ากับการใช้ล่ม เอาไว้ช่วยป้องกันเนี่ยแบบเล่นจริงเป็นยังไงเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดไป pause ไปอาจจะแบบขัดจังหวะกันได้นะครับก็พอเราจำจังหวะ parry ได้ก็เล่นต่อเลย อย่างที่บอกว่าเกมนี้มันต้องตายบ่อยเพื่อจำ moveset ให้ได้ก่อนเว้ยพอเราจำได้เราไม่รีบร้อนเราไม่ลนเรากดทีละปุ่ม ตีทีละปุ่ม parry ทีละปุ่มเนี่ยอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าพูดมันง่ายไงเล่นจริงมันยากเพราะว่าเรายังไม่เคยสัมผัสกับ moveset ศัตรูมันก็เลยยากนะครับต้องตายบ่อยก่อน <laughs> มาเดี๋ยวเราเอาใหม่กันครับอันนี้แบบว่าจริงจังเลย เริ่มกันเลยดีกว่าธนูมากิ้งตีฮิตประมาณนี้ไม่ perfect นะครับไม่เป็นไรตวัดดาบ กระโดดไหมไม่กระโดดนะครับถอยห่างเฉยๆปั๊บเคาน์เตอร์ เข้าไปรับเลยตีต่อแบบนี้ เป่งตวัดดาบ1ฮิต ถ้าลำดาบมาแล้ว parry 2ฮิตแรกพอแล้วก็รอใช้ล่มจังหวะท้ายปั๊บประมาณนี้นะครับอันนี้คือสูตรที่ผมใช้ประจำ โอเค กระโดดไหม parry รอ โอเคครับ เฮ้ยพุ่งรับประมาณนี้นี่แหละต้องกดทีละปุ่มนะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องสแปมปุ่มนะครับไม่งั้นเราพลาดได้ง่ายๆแน่นอนรอล่มเหมือนเดิมครับจังหวะวันนี้ phase แรก easy ไม่ฟันเข้าไป ตวัดดาบ กระโดดพุ่มพุ่งรับประมาณนี้นะครับ ก็จะไปแบบรวดเร็วเลยทีเดียว phase 2ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่ว่าถ้าจุดตายมันจะเป็นการปัดและส่วนใหญ่ตวัดดาบครับ กระโดดปั๊บ อ่านพุ่งเหมือนเดิมแม่งหลอกเราเห็นไหมต้องดูปลายดาบของเขาดีๆนะครับไม่งั้นเราอาจจะเคาน์เตอร์พลาดได้ กระโดด พุ่งอีกแล้วโอ้โหพุ่ง2รอบติดเลยเหรอ รอบนี้มันมาแปลกว่ะ โอเค ฟันฟันตวัดดาบ ตวัดดาบ พุ่งรับประมาณนี้นะครับ ไปเลยต่อ ถ้าลำดาบมาแล้ว ถอยห่างครับ รับเหมือนเดิมฟันเรียบร้อยไปอย่างไวฮะ2 phase แรก แบบไม่เสียเลือดเลยทีเดียว Perfect Parry phase 3ก็เปิดมานะครับ ไปรับดาบเคาน์เตอร์เลยเขาจะออกท่าเดิมตลอด โอเค ฟันฟันมาแล้วมาแล้ว เคาน์เตอร์ สายฟ้าพิฆาตนะครับบาทาเซมโปจิ ผสานพลังวิชาประจำสำนักด้วย โคตรเท่กระโดดทุ่มกระโดดเหยียบหัวเป้ง1 2 3 ท่าลำดาบมาแล้วครับ เอาโล่เหมือนเดิมโล่ล่มของเรา งัด ฟันตีต่อครับ ตวัดดาบ กันกระโดดเหยียบหัวปัง ฟันต่อ มาแล้วครับท่านี้ โล่ล่มจากกล ปิดงานเช่นเคยประมาณนี้ฟันต่อนะครับแล้วก็ไปต่อกันเลยตวัดดาบปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ กันพุ่งรับเนี่ยครับประมาณนี้ เห็นไหมไปอย่างไว เพราะว่า ผมจำ moveset ได้หมดแล้ว ไม่ต้องรีบร้อนพยายามดูปลายดาบเขาได้ดีนะครับเวลาเขาจะใช้ท่าโจมตีแบบว่าโจมตีจุดตายนะฮะ บางทีมันก็แบบมีทั้งสองแบบไงมันเลยดูยากเล่นแรกๆอ่ะอาจจะตายบ่อยแน่นอนไม่ต้องสืบ ประมาณนี้นะครับที่เล่นดูอาจจะดูง่ายแต่ว่าเล่นจริงก็คุณต้องไปฝ่าวิบากกรรมเอาเองนะคือแนะนำดีที่สุดก็นั่นแหละอย่างที่ผมได้บอกไปอ่ะไม่ต้องรีบนะครับกดทีละปุ่มจำ moveset ให้ได้คือตายบ่อยได้แต่ว่าอย่าไปหัวเสียกับมันนะครับเกมนี้คือมันตายบ่อยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไม่ต้องไปหัวร้อนหรือว่าอะไรเยอะเราแค่แบบ พัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะหรือว่าอีกเรื่องนึงก็คือบางทีเราอาจจะนอนไม่พอนะอันนี้เกี่ยวนะครับถ้าเรา อดนอนหรือว่าไม่ได้นอนมาเต็มอย่างเงี้ยแบบตาไม่สว่างง่วงๆอยู่เนี่ยมันอาจจะเล่นไม่ขึ้นได้ไงผมก็เป็นเหมือนกันอันนี้เกี่ยวจริงผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเราง่วงนอนอยู่เราเล่นเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ถ้าเรานอนเต็มอิ่มตื่นมาเล่นเนี่ยจังหวะแพรี่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะแม่นยำขึ้นดังนั้นก็ถ้าเกิดว่าใคร คิดว่าตัวเองง่วงหรือว่าเล่นดึกเกินไปอย่างเงี้ยเล่นมานานเกินไปก็ไปพักก่อนก็ได้นะครับหัวร้อนก็พักค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรทุกคนประมาณนี้สำหรับการสู้กับเก็นอิจิโร่ต่อไปนะครับจะเป็นบอสตัวที่4ของเราก็ เราดู part ต่อไปได้เลยว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครอยากเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปแล้วฮะ บ๊ายบาย ฮั่นแน่